โลกัวพี่น้องครับ สดๆ เดี๋ยวจะไปสูบตรงมือคุณแล้วเอามาต้มยำเนาะ ต้มยำครึ่งหนึ่งกับเห็ด เมี่ยงครึ่งหนึ่ง ใส่มันสุดยอดเลย ไข่ปลาคอ สุดยอดเลย หัวมัน นี่เหรอ เรียบร้อยครับตัวใหญ่ๆสดๆครับ ต้มยำเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต้มต้มกับต้มยำทั่วไปครับเคยเห็นให้เบิ่งรายละเอียดข่าตะไคร้ใบมะกรูด เกลือน้ำครับ แซ่บบ่แซ่บก็อยู่ตรงนี้ ของฮ้อน เดี๋ยวไปเบิ่งตอนมันสุกแล้วนะมันจะแซ่บส่ำใด แล้วแล้วครับต้มปลาคอใหญ่เฮา เบิ่งไข่เบิ่งดูโอ้ยอ้วนพี่น้องครับปลาสะปลาสุก ครับกลับมาแล้วครับหลังจากที่หยุดสงกรานต์เนาะไป พักผ่อนไปเที่ยวอยู่บ้านกิจกรรมช่วงเทศกาลสงกรานต์เนาะ ก็ยังที่เห็นแล้วครับเคยถ่ายคลิปให้เห็นก็ไปจับปูจับปลาแล้วไปใส่พี่น้อง ไปสามสี่ห้ามื้อก็ จับปลาไปสองสามสระ เฮ็ดภารกิจสงกรานต์แล้วพอดีก็กลับมาสู่ดำเนินการใน เฮ็ดงานที่การต่อ นี่ มื้อนี้ได้มานี่ล่ะสิ่งที่เราไปหาครับลงเทศกาล ต้มปลาคอใหญ่พี่น้องมึงพุงดูน่ะ ใส่นี่สุดยอดเลยเนี่ยพี่น้อง ผมแซ่บที่สำไรนี่ไข่เอา กินใส่หนึ่งอิ่มคนหนึ่งพุ่นแล้ว พูน สองสองร้อนในไข่ อืม ก้อยใส่เด้อ ลองซิมพี่น้องเบิ่งแซ่บน้ำไหนนะ ต้ม ใส่ใบผักชีลาวพี่น้อง ต้มปลาต้ม ไอ้ ของข้าวๆเนี่ย ผักชีลาวเท่าใดพี่น้องใส่ผักชีลาวมันหอมตัดกินข้าวกินอย่างนี้ดีมากเลยลองเปลี่ยนมั้งเด้อ สดน้ำก่อน อืมนัวนัวนัว แซ่บมากเลย แซ่บมากเลยหอมผักชีลาว อืม สมบักเสียนก็มีในปลาเด็กบองเขาก็มี ปักหลายๆ มาเด้อกินข้าวเช้านำกันพี่น้องนี่ลำเช้าเลยมื้อนี้ ท่านโรงงานหรอกกินข้าวกัน มื้อแรกครับ มื้อแรกของการทำงานเนาะ หลอมไข่แล้วก่อน ไปพุ่งไว้ทีหลัง อืม ครับ สุดเนาะ ถ้าเป็นเด็กน้อยอิ่มได้เลยร้อนเดียวเลย กินด้วยข้าวเหนียวใบใบเขานะ ปั่นข้าวเหนียวให้ เป็นรูปอยู่กลางเนาะ แล้วอันนี้ไปใบ ยองใส่ข้าวเหนียวไปเนี่ย ปั่นกินทีละคำทีละคำ อิ่มบ่ดีแล้วเบิดข้าวปั่นหนึ่งกับไข่ปลาร้อนหนึ่ง อืม อืม เนาะ เราบ้านมากก็ไม่ได้ของบ้านๆเลยพี่น้องกิน ในหัวในสวนเนาะ บ่ได้ซื้อ ว่าจะเป็น ข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็ลืมเอามาได้ซื้อเขา อยู่บ้านเบิด สมบักเสียน
กินเอาน้ำใส่มื้อเช้า ปลาหนามันน้อยเนาะ
อืม
ถ้าอยากจะเป็นโจรน่ะ
เอาลองพุงไปแล้ว นี่ พุงมัน ไปลองไปละ ลองนะ ต้มคอ เบื่อกินพุงบ่ยอมเลย การพุงหายนี่เป็นเรื่องเป็นราวเลยเนาะ พี่แกก็สีจะคำไม่หรอก
อืมคือว่าเป็น
เดี๋ยวโอ้โชคดี เอา อีเหลียอิ่มบัดเข่าถ้วยหนึ่งพอดีเนี่ยไข่ร่อนหนึ่งก็ใส่พุงปลา พุงหนึ่งบัดเข่าจานหนึ่งพอดีนะ อืมบุคคลยังมากไหมอ่ะ อยากกินไข่ปลากับ พุงปลาช่อนเนี่ยพอเลย เนื้อหนังมังสาเนี่ย เหลือแต่ไปกิน อืม อืม มันนึกถึงสวรรค์สันฟ้าดาวดึงส์เลย ถึงพุงปลาช่อน อืม ผมขมตรงไหนอืม
จำกินไหมอ่ะ
เอาดีแต่แค่น้อยนะ
ฮะน่ะ พอกินเป็นไหมมันก็จะไม่ได้กินแบบ
หางผมตรงไหน อืม สดน้ำน้ำบานนะ
น้ำน้อย อ่ะหัว หัวปะเนี่ย
หัว
ต้มแต่หัวเด้
หัว
แง่ปะ
ต้มต้มหัวกับทอนตั้งหนาหน่อยหนึ่ง อืมส่วนที่หางอย่าไป เฮ็ดเมียงกิน ตอนแรกครับ เพราะว่านี่ต้มต้มเบิดแต่มันมันหลายขวดกินบ่เบิดดอกก็เน็ตเมนูเดียวนี่กินบ่เบิดดอก แต่เน็ตเมียงเลยอย่างเดียวก็กินบ่เบิดคือเก่า ต้องเป็นต้องแบ่งเฮ็ดสองเมนู แม่นอี มันตัวใหญ่ตัวใหญ่โพด ปลาตัวใหญ่นี่ว่ามันจะกินง่ายแบบโดยเฉพาะปลาช่อนปลาคอน กับมัน เทศกาล สูบปลาบ่อนี่บ่ได้กินเลย ก็มีหรอกเขาขายในตลาดประมาณ ใส่ตัวหนึ่งก็ใหญ่สุดก็ซ้ำ ซ้ำแขน ตัวละโลแล้วปะ ผมว่าปลาซื่อมันก็ บ่แซ่บคือปลาบ่อที่ต้องวิดเองนะ อีหลีตัวมันแบบความรู้สึกแบบ เขาไปหาเองเพราะว่ามันป่าคนละน้ำมันป่าแบบใด ป่าเลี้ยง อันนี้ป่าธรรมชาติมันป่าในนา ในสระ มันก็เลยแซ่บอ้วนม่อม อืม เบิ่งขอทวนยังบ่ดี หัว
แก้มกินแล้วแก้ม
สูบทุกปีพี่น้อง บ่ว่าบ่แม่นสิได้ทุกปีเด้ปีบ่ได้ก็มีนะ อืมปีได้ปีบ่ มันซบแต่ว่าเป็นบางปีเด้อแต่ว่าปีนี้ได้ครั้ง ได้หลายแล้วก็ปลาตัวใหญ่พร้อม รถ เบิ่งเขาตัวนึงพอดี
เอาหัวไปเพเลย
มันสิมั่งหัวไป งับไปนะ
มันก็หลายอยู่ผักก็มี มันก็เนื้อก็มันเนื้อเต็มๆนะพี่
ตัวนี้กินมาได้ก็แซ่บ อืม ส่วนน้ำมันห่อน มีแห้งใส่
แกงส้ม ร่วมกลุ่ม ผสมกับผสมเลย
อืม
แต่บักขามออกตีเป็นผสมแห้ง
ผสม ลองดูซิมดูบักขามมันเลยบ่ เฮ้ยตัวสมๆใช่แหละกะ
เนี่ยสมให้เอาตามบักขามออกเลย มันจะผสม
อ่ะโอเคพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ จะผักกินต้มปลาคอใหญ่ กลับมาสู่โหมดเทศงานแล้วพี่น้องครับ บ๊ายบาย